สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกให้ต้นไม้กันต่อนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ใส่ปุ๋ยคอกให้กับต้นไผ่ตงอินโดจีนของเรานะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ100 กว่ากอ นี่ครับ คลิปนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกต่อครับ ให้ต้นไม้ช่วงกลางสวนนะครับ กลางสวนแต่เป็นด้านหน้าบ้าน ตรงนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ เดี๋ยวมาใส่กันเลยนะครับ ต้นแรกก็จะเป็นมะขามป้อมนะครับ นี่ครับมะขามป้อม อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับ อายุก็2 ปีครึ่งได้แล้วครับต้นนี้ ตอนนี้เราก็ปลูกอยู่8ต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ยรอบๆนะครับ แต่รากเขาก็น่าจะไปไกลแล้วแหละ ตามทรงพุ่มนะครับ แต่เราก็ยังใส่อยู่ประมาณนี้อยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปต้นต่อไปเลยครับ นี่ครับต้นนี้ก็ยอดหายหมดแล้ว ใส่รอบๆเหมือนกันครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต้นที่3กันเลยครับ อยู่ใกล้ๆนี่ครับต้นที่3ต้นนี้ก็ยอดหายเยอะเหมือนกันครับ เจอแมลงกัดกินยอดไป ต้นที่ 4 นี่ก็จะเป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ นี่ครับ ก็เป็นพุ่มอยู่เหมือนกันฮะ นี่ครับ ส่วนกระท้อนนี่ก็ 3 ปีแล้วนะครับ 3 ปีกว่าแล้ว ต้นนี้ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มีข้างบ้านครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เดี๋ยววันหน้าถึงจะไปใส่ ข้างบ้านนี่โตเยอะเลยครับ สูงเกิน 3 เมตรไปแล้ว ต้นต่อไปนะครับ จะเป็นละมุด ละมุดต้นนี้ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แต่อายุของเขานี่ก็ตก 2 ปีได้แล้วครับ แต่ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะโตช้าเหมือนกันครับ ละมุดนี่ ใส่ประมาณแค่นี้ก็พอครับ ต้นต่อไปก็ยังเป็นละมุดนะครับ อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ก็ประมาณ 2 ปีเหมือนกันครับ ต้นพอๆกับต้นเมื่อกี้เลย ต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใส่ไม่เยอะหรอก ใส่รอบๆประมาณนี้นะครับ นิดเดียว ต่อไปใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเป็นขนุนนะครับ อันนี้ปลูกไว้ 1 ปีแล้วครับ นี่ครับ ต้นก็ยังไม่โตเท่าไหร่ เป็นขนุนทองประเสริฐนะครับ อายุ 1 ปี เดี๋ยวไปขนุนอีกต้นหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ครับ อายุ 1 ปีเหมือนกัน ใส่นิดหน่อย เรียบร้อย ต่อไปเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ อันนี้ก็ปลูกได้ 6 เดือนแล้ว เรียบร้อย อีกหนึ่งต้น ต่อไปก็จะเป็นมะขามยักษ์นะครับ นี่ครับต้นนี้ อยู่ในโซนเดียวกัน มะขามยักษ์ต้นนี้ก็อายุ 3 ปีเหมือนกันครับ เราปลูกไว้ทั้งหมด 6 ต้น ต้นนี้เป็นต้นแรกครับ เดี๋ยวเราไปต้นที่สองกันเลย อยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่ ต้นนี้ก็ยังผอมแห้งแรงน้อยอยู่เนาะ 3 ปีเหมือนกันนะครับเนี่ย ใส่รอบๆ ต้นต่อไปครับ ต้นต่อไปอยู่ตรงนี้ ต้นนี้ก็ทรงพุ่มใหญ่อยู่ครับ แต่เตี้ย เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งต้นครับ ต้นต่อไปนี่ก็จะเป็นมะขามหวานนะครับ ปลูกใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ครับต้น อายุ 3 ปีเหมือนกันครับ ไปต้นต่อไปกันครับ เป็นมะขามหวานเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ต้นนี้ นี่ครับ ผมก็เลยปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นประกบไว้นะครับเนี่ย เพราะว่ามะม่วงแก้วขมิ้นจะโตเร็วกว่าครับ เผื่อว่าจะได้กินมะม่วงแก้วขมิ้นก่อนนะครับ ต่อไปใกล้ๆกันนี่ก็จะเป็นมัลเบอรี่ครับ นี่ครับ ลูกก็สุกออกไปเยอะแล้วครับ นกก็มาแย่งตลอดเลยครับเนี่ย โซนด้านนี้จะเป็นมัลเบอรี่ทั้งหมดเลย เป็นแถวไปเลยครับ ใส่พอประมาณนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็อยู่ที่เรานี่แหละครับ เสร็จแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวไปมัลเบอรี่อีกต้นหนึ่งครับ ปุ๋ยคอกน่าจะหมดพอดี นี่ครับต้นที่สอง แถวนี้จะมีหญ้าคาด้วยครับ หญ้าคานี่จะตายยากมาก เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับโซนด้านหน้าบ้านยังเหลืออีก เยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ต่อแหละ แต่ปุ๋ยคอกหมดแล้วครับ ต้องไปเอาปุ๋ยคอกชุดใหม่ก่อน ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ